สิบ อันดับเชื้อโรคน่ากลัวที่มีทฤษฎีคาดว่ามาจากต่างดาว สวัสดีค่ะ ขึ้นชื่อว่าเชื้อโรคเนี่ยก็น่ากลัวพออยู่แล้ว แต่นี่เป็นเชื้อโรคที่มีทฤษฎีว่ามาจากต่างดาวอีกแน่ ยิ่งทำให้รู้สึกลึกลับและน่ากลัวเบอร์ใหญ่กว่าเดิมเข้าไปอีก ปัจจุบันก็มีการวิจัยแล้วก็การค้นพบเชื้อโรคมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคที่มาจากแบคทีเรียไวรัสที่มีต้นกำเนิดน่าเหลือเชื่อ หากแต่มีทฤษฎีที่ว่ามันมาจากต่างดาวหรือนอกโลก ยิ่งทำให้ทฤษฎีที่ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกนั้นน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก คลิปนี้เราก็จะพามารู้จักกับ สิบ โรคที่มีทฤษฎีว่ามันมาจากต่างดาว ว่าแต่จะมีอะไรและน่ากลัวขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ อันดับ สิบ แพนโดราไวรัส ในปี สองพันสิบสาม นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสก็ได้ค้นพบไวรัสชนิดใหม่ที่ไม่เคยปรากฏบนโลกมาก่อน ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าไวรัสทั่วไปถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว และมีสัดส่วนยีนเพียง หกเปอร์เซ็นต์ ที่ใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตก่อนกำเนิดโลก มันถูกเรียกว่า แพนโดราไวรัส เจ้าไวรัสนี้นะคะก็มีรูปร่างคล้ายกับเหยือก มีขนาดเล็กกว่าเส้นผม หนึ่งร้อย เท่า สามารถมองเห็นได้โดยการใช้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ซึ่งแตกต่างจากไวรัสทั่วไปที่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนนะคะถึงจะมองเห็น นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งแพนโดราไวรัสออกเป็นสองชนิดด้วยกัน แพนโดราไวรัสซาไลนัส ซึ่งถูกค้นพบบริเวณปากแม่น้ำตันเควน ทางตอนกลางของประเทศชิลี และแพนโดราไวรัสดาโรซิส ซึ่งถูกค้นพบบริเวณสระน้ำจืดที่เมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย จากการวิเคราะห์จีโนมหรือว่าข้อมูลทางพันธุกรรมของเจ้าไวรัสแพนโดราก็พบว่ามันคือไวรัสที่ไม่อยู่ในตระกูลของไวรัสใดเลยที่เคยรู้จักมาก่อนในโลก และกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของยีนที่อยู่ในตัวของเจ้าไวรัสชนิดนี้ ก็เป็นยีนที่ไม่เคยค้นพบมาก่อนเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแพนโดราไวรัสน่าจะเป็นไวรัสที่มีต้นกำเนิดมาจากดาวอังคาร และที่มันเดินทางมาที่โลกได้นั้น อาจเป็นเพราะว่าเจ้าไวรัสชนิดนี้มาพร้อมกับอุกกาบาตที่พุ่งเข้าชนโลกเมื่อสมัยบรรพกาล อย่างไรก็ตามเจ้าไวรัสแพนโดรานี้ก็ไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ในร่างกายมนุษย์ได้ ฉะนั้นมันจะไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับมนุษย์ได้นั่นเอง อันดับ เก้า โรควัวบ้า นับว่าเป็นโรคร้ายแรงที่หลายคนหวาดกลัวนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากจะทำลายอุตสาหกรรมฟาร์มวัวอย่างรุนแรงแล้วเนี่ย มันยังสามารถส่งผ่านไปยังมนุษย์ได้ โดยโรควัวบ้านั้นจะทำให้มีพยาธิสภาพในระบบประสาท ทำให้เสียความสมดุลของกล้ามเนื้อและการทรงตัว จนเสียชีวิตในที่สุด การแพร่ระบาดของโรคนี้นั้นก็เนื่องมาจากการนำซากที่เหลือจากการชำแหละเช่นกระดูกมาบดเป็นอาหาร แต่ที่น่าแปลกก็คือเชื้อโรคนี้เกิดมาจากพรีออน สำหรับพรีออนนั้นเป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็กมาก แต่ว่าไม่ใช่จุลชีพ เพราะว่าพบเพียงแค่ส่วนประกอบที่เป็นโปรตีนเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะมีกรดนิวคลีอิกก็มีเพียงอยู่แค่เล็กน้อย เนื่องจากถูกห่อหุ้มไว้อย่างแน่นหนาด้วยโปรตีน จึงทำให้ไม่สามารถตรวจพบกรดนิวคลีอิกดังกล่าวได้ อย่างไรก็ตาม พรีออนนั้นก็เป็นอนุภาคที่เป็นโปรตีน และมันทำให้ติดเชื้อได้ อีกทั้งมันยังทนต่อความร้อน สารเคมี หรือสารทางกายภาพต่างๆ ทนต่อความแห้งแล้ง อีกทั้งยังทนต่อแสง ยู วี ถึกสุดๆไปเลยจ้า แต่ที่แน่ๆ มันน่ากลัวมากๆ เพราะว่าคนและสัตว์ที่เป็นโรคที่เกิดจากพรีออนนั้นจะต้องตายทุกคน บางคนเรียกชื่อโรครวมๆว่าโรคสมองเสื่อมเป็นฟองน้ำ เพราะว่าเนื้อสมองจะเสื่อมเปราะและเป็นรูพรุนเหมือนกับฟองน้ำ ระยะฟักตัวของโรคนั้นจะนานมาก เป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียว และระยะการฟักตัวในคนนั้นก็กินเวลาอาจเป็นสิบปี จึงทำให้โรคในกลุ่มนี้เรียกว่า slow infection พรีออนเป็นสิ่งลึกลับสำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ทราบต้นกำเนิดที่แท้จริงว่ามันมาจากที่ใด เสนอทฤษฎีที่ว่าเจ้าอนุภาคนี้มาจากต่างดาว โดยมันอยู่ในลักษณะของลูกแช่แข็งเล็กๆที่ติดมากับดาวหาง มันก็กระจายไปทั่วพื้นที่พร้อมกับฝุ่นละอองจากดาวหาง และสร้างความหายนะบนโลกนับแต่นั้นเป็นต้นมา อันดับแปด ซัลโมเนลลากลายพันธุ์ อันดับนี้นะคะไม่ใช่เชื้อโรคที่มาจากนอกโลก แต่ว่าก็เกี่ยวข้องกับอวกาศค่ะ หรือกล่าวง่ายๆว่าก็นอกโลกนั่นแหละค่ะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงซัลโมเนลลาธรรมดากันก่อนนะคะ ซัลโมเนลลานั้นก็เป็นแบคทีเรียแกรมลบ เป็นรูปท่อน เป็นสาเหตุของอาหารที่เป็นพิษ และจำนวนแบคทีเรียชนิดนี้ในอาหารเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็สามารถทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ อาการของอาหารเป็นพิษที่เกิดจากซัลโมเนลลานั้น ก็เช่นเดียวกับจุลินทรีย์ที่มาจากระบบทางเดินอาหารอื่นๆ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับอาการถ่ายเป็นน้ำ อาเจียน ปวดท้อง แล้วก็มีไข้ ทีนี้เรามาพูดถึงซัลโมเนลลาที่มันกลายพันธุ์กันค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าในปี สองพันหก นักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองเชื้อซัลโมเนลลาในหนูทดลองแล้วส่งไปในอวกาศพร้อมกับกระสวยอวกาศ และสังเกตการพัฒนาของเชื้อ ผลปรากฏว่าพวกเขาก็ได้พบกับอะไรบางอย่างที่น่าตกใจ ซัลโมเนลลานั้นได้เกิดการกลายพันธุ์ และเมื่อมันกลับมายังโลก พบว่าแรงโน้มถ่วงทำให้มันดุร้ายมากขึ้นถึง สาม เท่า และนั่นทำให้เราทราบว่านักบินอวกาศมีความเสี่ยงอย่างมากในการกินอาหารในอวกาศ อันดับ เจ็ด ไข้หวัดใหญ่สเปน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด โลกเราก็ได้อยู่ในกำมือของโรคระบาดที่น่าสะพรึงในเวลานั้น มันถูกเรียกว่าไข้หวัดใหญ่สเปน โรคนี้ได้ฆ่าชีวิตของมนุษย์ไปจำนวนมากมาย ประมาณหนึ่งในสามของประชากรยุโรปในเวลานั้นเลยทีเดียว สาเหตุของการระบาดยังคงเป็นเรื่องที่ลึกลับ บ้างก็ว่ามันติดมาจากสัตว์ปีก หรือว่าสัตว์จากร้อยปีก่อน อย่างไรก็ตามนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษ เซอร์เฟรด ฮอยส์ มีทฤษฎีบอกว่ามันมาจากต่างดาว โดยกล่าวว่าเชื้อโรคนี้ที่มีเศษซากของแข็งที่ติดเชื้อไวรัสนี้ติดมาด้วย และเมื่อสู่ชั้นบรรยากาศแล้วถูกทำลายลงสู่พื้นโลก มันก็เริ่มแพร่กระจายและฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ดูค่อนข้างน่าเหลือเชื่อ หรือนี่อาจจะเป็นการโจมตีของมนุษย์ต่างดาวอย่างเป็นทางการ เป็นครั้งแรกก็เป็นได้ อันดับ หก อีโบลา โรคไวรัสอีโบลายังคงเป็นโรคที่น่ากลัวในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เป็นโรคที่ทำให้เลือดออกอย่างหนักและตายอย่างทรมานในไม่กี่สัปดาห์หลังติดโรค ที่มาของโรคนี้มาจากสัตว์ที่ติดเชื้อ เช่น ลิง และค้างคาวผลไม้ แต่อย่างไรก็ตาม แอชลีเดล นักวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอังกฤษเชื่อว่าไวรัสอีโบลานั้นมาจากต่างดาว มันเดินทางมากับอุกกาบาตที่ชนกับโลกเมื่อหลายล้านปีก่อน โดยมีหลักฐานจากกล้องจุลทรรศน์ที่สามารถเห็นว่ามันสามารถอยู่รอดในสภาพสุญญากาศ ก่อนที่มันจะค่อยๆวิวัฒนาการเพื่อปรับสภาพให้เหมาะสมกับโลกของเรา และกลายเป็นหนึ่งในโรคร้ายที่มนุษย์ทั่วโลกต้องหวาดกลัว อันดับ ห้า ไข้ซิก้า โรคซิก้าเกิดจากการติดเชื้อไวรัสซิก้าที่มียุงลายเป็นพาหะนำโรค และเมื่อมนุษย์ติดเชื้อนี้จะทำให้ป่วยอย่างหนัก แต่ที่เลวร้ายกว่าก็คือมันเป็นสาเหตุของการกลายพันธุ์ หากหญิงตั้งครรภ์ได้รับเชื้อ อาจจะทำให้เด็กทารกที่คลอดออกมานั้นมีรูปร่างผิดปกติ โดยเฉพาะสมองเล็ก อย่างไรก็ตาม นักวิจัยของมหาวิทยาลัยบักกิงแฮมได้เสนอทฤษฎีว่าไวรัสซิก้าอาจเป็นไวรัสจากต่างดาว ที่มากับฝนดาวตกจากพื้นที่รอบนอกของโลก จากนั้นมันก็ปรับตัวกลายพันธุ์จนแข็งแรง พอที่จะกระจายไปสู่มนุษย์ต่อไป อันดับ สี่ ไข้หวัดซาร์ส ในปี สองพันสอง หนึ่งในไวรัสทางเดินหายใจที่เฉียบพลันและก็รุนแรงที่น่ากลัวของโลก นามว่าไข้หวัดซาร์ส ได้ปรากฏตัวบนโลกครั้งแรกในประเทศจีน ไม่นานนักเชื้อไวรัสนี้ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก จนทำให้ผู้คนหวาดกลัว จนไม่กล้าออกจากบ้านกันเลยทีเดียว และมันก็ทำให้มีคนตายอย่างมากมาย ด้วยความรุนแรงและความรวดเร็วของมัน ทำให้นักวิทยาศาสตร์สืบหาว่ามันมาจากที่ไหน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษจากศูนย์วิจัยที่คาร์ดิฟได้ระบุว่าเชื้อไวรัสดังกล่าวอาจเป็นฝุ่นละอองที่ลอยลงมาเหนือชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ทางทิศตะวันออกของเทือกเขาหิมาลัย โดยสภาพอากาศที่เหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิตทำให้เกิดจุลชีพที่ปรับตัว จากนั้นก็แพร่ระบาดไปยังคนท้องถิ่น ต่อมาก็นักเดินทาง และนักเดินทางก็เดินทางไปยังประเทศต่างๆ ไวรัสก็แพร่ออกไป และทำให้เข้าสู่หายนะที่ยากเกินจะแก้ อันดับสาม เอช ไอ วี เป็นหนึ่งในฝันร้ายของโลก และเป็นหนึ่งในไวรัสที่หลายคนหวาดกลัวมากที่สุดในโลก นั่นก็คือ เอช ไอ วี ไวรัสที่ทำลายภูมิคุ้มกันของมนุษย์ และเป็นต้นเหตุของเอดส์ ไม่มีใครทราบว่า เอช ไอ วี นั้นมาจากที่ใดกันแน่ และเริ่มแพร่ระบาดตั้งแต่เมื่อใด ตอนแรกมีคนสันนิษฐานว่ามาจากลิง จากทวีปแอฟริกา และก็มาสู่คน จากนั้นก็มีการวิวัฒนาการให้กลายเป็นอันตรายต่อมนุษย์ อย่างไรก็ตาม ศาสตราจารย์จันทรา วิกรมสิงเห อาจารย์ภาควิชาชีววิทยาประจำมหาวิทยาลัยบักกิงแฮม ที่ได้ออกมาสร้างกระแสทฤษฎีที่ว่า เชื้อ เอช ไอ วี นั้นเป็นเชื้อไวรัสที่มาจากต่างดาว ติดมาจากอุกกาบาตที่ชนโลกเมื่อหลายล้านปีในยุคไดโนเสาร์ครองโลก และอุกกาบาตนั้นก็ก่อให้เกิดภัยพิบัติรุนแรง จนไดโนเสาร์เกือบสูญพันธุ์ จากนั้นไวรัสก็มากับอุกกาบาตที่แพร่กระจายไปยังไดโนเสาร์ที่เหลือรอดจากภัยพิบัติ ก่อนที่พวกมันจะค่อยๆล้มตายจากเชื้อร้ายจนสูญพันธุ์ไปในที่สุด ส่วนไวรัสที่ยังคงอยู่และมันวิวัฒนาการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน อันดับสอง โรคหวัด แม้แต่โรคไข้หวัดธรรมดาธรรมดาที่หลายคนนะคะ ก็มักจะเป็นกัน ก็ถูกเชื่อว่ามันมาจากต่างดาว โดยผู้ตั้งทฤษฎีนี้ก็คือเจ้าเดิมค่ะ ศาสตราจารย์จันทาวิกรมสิงเหนั่นเอง เขามักมีทฤษฎีที่ว่าโรคระบาดต่างๆบนโลกนี้มีต้นกำเนิดมาจากต่างดาว ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เชื้อวัวบ้า โรคโปลิโอ ซึ่งมากับดาวหาง แม้แต่โรคหวัดเองก็ถูกเชื่อเช่นนั้น ในหนังสือโรคจากอวกาศปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ของศาสตราจารย์จันทรา ได้เขียนว่าตอนแรกโรคหวัดเนี่ยมันก็ลอยอยู่ตามชั้นบรรยากาศนั่นแหละ มันก็ล่องลอยเคว้งคว้างอย่างมีความหวัง แล้วก็รอเกาะกับฝนดาวตกที่จะพามันไปที่ไหนสักแห่ง เพื่อให้เจริญเติบโตและแพร่กระจายไปยังคนต่อไป แม้ว่าทฤษฎีของศาสตราจารย์จันทราจะไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับในแง่ชุมชนวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นัก แต่ในแง่ของชื่อเสียงแล้ว ศาสตราจารย์เองก็มีชื่อเสียงในต่างประเทศ และมีส่วนร่วมในการตรวจสอบอุกกาบาตที่ตกในเมืองโพลอนนารัว ซึ่งเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ในอุกกาบาตนั้น อันดับหนึ่ง โรคผิวหนังมอร์เจลลอน สำหรับโรคนี้นะคะ มีชื่อภาษาไทยด้วย ชื่อว่าโรคฝังใจว่ามีเส้นใยไฟเบอร์ผุดออกมาจากผิวหนัง ชื่อยาวเลยทีเดียว นับว่าเป็นโรคผิวหนังที่ลึกลับที่เกิดขึ้นเมื่อตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด แต่ว่าเพิ่งมารู้จักกันในปี สองพันสอง ส่วนมากพบในอเมริกา ผู้ป่วยโรคนี้จะมีความเชื่อฝังใจว่ามีเส้นใยไฟเบอร์หรือว่าวัสดุอื่นๆฝัง อารมณ์ประมาณรู้สึกว่าเหมือนมีปรสิตอยู่ในร่างกาย มันจะผุดออกมาจากผิวหนัง ผู้ป่วยก็จะแกะและขุดผิวหนัง แม้ผู้เชี่ยวชาญจะพยายามศึกษาโรคนี้ แต่พวกเขาก็ไม่พบอะไรเลย ไม่พบการติดเชื้อในผู้ป่วย ไม่พบว่าเป็นเชื้อโรคติดต่อ และไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร ไม่ว่าจะเป็นพยาธิสภาพ หรือว่าสารพิษ ก็ไม่น่าจะทำให้เกิดโรคนี้ได้ แม้จะมีการกล่าวสรุปว่าสาเหตุของโรคเกิดขึ้นเพราะว่าอาการทางจิตเท่านั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจึงเป็นโรคที่ลึกลับอย่างแท้ทรู อย่างไรก็ตามมีทฤษฎีแปลกๆเชื่อว่ามันไม่ใช่โรคที่อยู่บนโลก หากแต่มันมาจากต่างดาว บางก็เชื่อว่ามันเป็นปรสิตต่างดาวที่มาจากอุกกาบาตตกมายังทะเลทรายยูทาห์ ค่ะ ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นั้นตราบใดที่ยังไม่มีผู้ค้นพบแล้วก็ล้มล้างทฤษฎีได้ ทฤษฎีก็ยังคงเป็นทฤษฎีต่อไป หากแต่ความน่าเชื่อถือนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของเหล่าท่านทั้งหลายแล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไป อ๋อ และอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้ได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ